สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับครับผมเจ้าสำนักหมีหื่นหมื่นลี้กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้กระผมมานี่ก็มาเพื่อที่จะนำสาระดีๆสาระหื่นๆมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ และวันนี้กระผมขอมาแนะนำดารา av คนหนึ่ง ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเธอนี่เป็นหนึ่งในตัวท็อปของวงการเลยทีเดียว และจะเป็นใครนั้น ผมขอนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักเธอณบัดนี้เลยครับ เธอคนนี้มีชื่อว่าโชโกะ ทาคาฮาชิ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสาม สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซน เลือดกรุ๊ป บี สัดส่วน three size สุดยั่วยวนคือ แปดสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า แปดสิบห้า คัพ G และโชโกะเธอมีชื่อในวงการที่คนทั่วไปหรือเหล่าแฟนคลับของเธอตั้งให้ก็คือทาคาโชซึ่งเป็นชื่อเล่นที่ย่อมาจากชื่อเต็มๆของเธอนั่นเอง และก่อนที่เธอจะกลายมาเป็นดารา av ที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนี้ เธอยังเคยเป็นอดีตกราเวียไอดอลชื่อดังมาก่อนอีกด้วย ก่อนที่เธอจะผันตัวมาเป็นนักแสดง av ในปี สองพันสิบหก โดยหนังเรื่องแรกของเธอเปิดตัวให้กับสตูดิโอมุเตคิ ก่อนที่จะย้ายสังกัดมาอยู่กับสตูดิโอชื่อดังอย่าง MOODYZ เธอยังถือเป็นหนึ่งในของดีของเด็ดของแดนอาทิตย์อุทัยและเป็น limited ของวงการ av คนหนึ่งเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่ามีโอกาสน้อยมากๆที่นางแบบกราเวียไอดอลที่มีชื่อเสียงนั้นจะผันตัวมาเล่นหนัง av และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ตอนเธอเปิดตัวครั้งแรกเรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาและสั่นสะเทือนวงการมากพอสมควร และนั่นเองทำให้การเปิดตัวของเธอในฐานะดารา av ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และในฐานะนางแบบเธอเองก็ไม่ได้ใช่เล่นๆเช่นเดียวกัน เธอเดินสายนางแบบตั้งแต่อายุ สิบหก ปี และเดบิวต์เป็นกราเวียในตอนอายุ สิบเก้า ในตอนนั้นมีผลงานออกมาให้เชยชมประมาณ เก้า ชุด ซึ่งตอนนี้ผลงานที่ว่าของเธอเหล่านั้นกลายเป็นของแรสุดหายากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่อยากจะขิง ผลงานของเธอในตอนนั้นเจ้าสำนักก็เคยเชยชมมาแล้วเช่นกัน เธอประสบความสำเร็จกับเส้นทางการเป็นนางแบบกาเวียอย่างมาก ขนาดที่ว่าเธอได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น เยนเลยทีเดียว หรือถ้าให้เปรียบเทียบเป็นเงินไทยในตอนนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนอนเนาะ เรียกได้ว่าเป็นเงินเดือนที่สูงพอสมควรทีเดียวสำหรับสาวอายุ สิบเก้า ในตอนนั้น และถือว่าเป็นการการันตีความฮอตของเธอได้ดีทีเดียว และเธอเองก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในฐานะดารา AV เช่นกัน นั่นก็เพราะแค่ผลงานเรื่องแรกในฐานะดารา AV ของเธอก็สุดยอดจนขนาดที่เธอสามารถกวาดรางวัลในงาน AV Open ไปถึงเจ็ดรางวัลในครั้งเดียว เรียกได้ว่าโชโกะเธอเป็นหนึ่งในดารา AV ที่ประสบความสำเร็จทั้งก่อนและหลังที่จะเข้าวงการ AV คนหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากนี้เธอยังมีวงดนตรีอยู่ด้วย ชื่อว่าวงฮอนเดอรินส์ ซึ่งถ้าหากออกเสียงผิดไปประการใดกระผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โดยที่ทากาโชเธอเป็นถึงมือกีตาร์ประจำวงอีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็นคนเก่งหลากแนวหลายสไตล์เลยทีเดียว ส่วนนี้เป็นข้อมูลแถม รู้สึกว่าเธอกับเอมิฟุคาดะในดารา AV ตัวท็อปอีกคน น่าจะมีความสนิทสนมกันพอสมควร เพราะเนื่องจากในทวิตเตอร์ของเธอนั้นมักจะลงเรื่องราวตอนที่ไปไหนมาไหนกับอาเจเอบิอยู่บ่อยๆ และถ้าใครอยากไปติดตามทวิตเตอร์หรือ ไอ จี ของเธอ เจ้าสำนักก็จะลงข้อมูลเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ และหลังจากนี้กระผมต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้คราวหน้าจะมีข้อมูลใดๆมาแนะนำสาวชาวหื่น ก็ขอให้กดติดตามเราไว้ เพื่อเสพคอนเทนต์ความหื่นในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันเท่านี้ ไปแล้วสวัสดีครับผม โอ้เย่ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ